โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับวูคอง Channel เช่นเคย FC Mobile ครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็ค สามพัน เพชร และ สองร้อย เม็ดเขียวนะครับ ไปดูกันครับว่า สามพัน เพชร ผมจะได้อะไร มีตัวดีนะ ไม่รู้ว่าจะออกให้ผมไหม มีตัวดีเยอะ ไปดูกันดีกว่าครับว่าผมจะได้ตัวไหน ไปเลยครับ แพ็คแรกก็เปิดทิ้งไปก่อนครับ เปิดเกลือทิ้งไปก่อน อันที่สอง รอครับ สามแสงทะแยงมุมเหมือนเดิมครับ สองครับ สามครับทุกคน ไปครับ เน็ตก็ช้านะทุกคน ทีมชาติอะไรไม่รู้ไม่รู้ S แต่ เอส ที ครับ แป๊วทุกคน เกลือครับ เก้าสาม ผมไปเอาไปขาย ไปกันอย่างไปกันไวๆเลยครับ ต่อด้วย สองร้อย เม็ดเขียวทุกคน ไปเลยครับ สองร้อย เม็ดเขียวก็ตัวดีเยอะนะ ไม่รู้จะออกอีก ออกไหม ไปดูกันครับทุกคน เหมือนเดิมครับ แรกเปิดทิ้งครับ อันที่สอง สามแสงทะแยงมุมเหมือนเดิมครับทุกคน หนึ่งครับ สองครับ สามไปครับ มาดูกันว่าจะได้ตัวไหน เน็ตผมก็ไม่ดีนะทุกคน ทีมชาติอะไรผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็น แอล เอ็ม เก้าหก ดีครับดี ก็ดีอยู่ ผมเอาไป เอาไปเทรดเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็เปิด สองแพ็คให้ดูแบบเกลือๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ